ฉีกกฎการดูแลน้องสาวด้วยสิ่งนี้ค่ะ สยบปัญหาตกขาวลดอาการคันฆ่าเชื้อโรค ไอเทมลับคืนความมั่นใจ 98% ปลอดภัยผ่านมาตรฐานจะ work แค่ไหนไปดูกันเลยค่ะ มาวันนี้เลยเหรอ วันนี้ต้องทำ OT อะสิ ตัวเองให้มาอาทิตย์หน้าไหม นะ
เรามีโอทีด้วยเหรอวันเนี้ย
เออนะ น้องสาวฉันป่วย คันตกขาวเยอะเลย
พี่ก็สอดไปสิจะได้หายไวๆ
ยาสอดอะเหรอ ฉันไม่อยากใช้คราวก่อนหลุดออกมาเป็นเม็ดเลย
หนูหมายถึงนี่ ใช้ดีนะเนี่ย
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณชาวกูรูเช็คที่น่ารักทุกคนนะคะ สาวๆ หลายๆ คนเนี่ยก็คงจะเจอกับปัญหาน้องสาวคันตกขาวมีกลิ่น แต่คุณรู้ไหมคะว่าสาเหตุเกิดจากอะไรบ้าง โรคที่สาวๆ อย่างเราเนี่ยเป็นกันเยอะมากนะคะ ก็คือโรคช่องคลอดอักเสบนะ ที่เกิดมาจากการติดเชื้อพวกแบคทีเรีย โปรโตซัวเชื้อรา ซึ่งแต่ละเชื้อเนี่ยก็จะแสดงอาการไม่เหมือนกันเนาะทำให้น้องสาวของเราเนี่ยนอกจากจะมีปัญหากลิ่นแล้วสีตกขาวยังเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนไปเป็นสีเหลือง สีเขียว มีฟอง มีอาการคันร่วมด้วย ซึ่งปัญหาเหล่านี้ค่ะอาจเกิดได้จากการใช้ผ้าอนามัย ถุงยางอนามัย การสวนล้างช่องคลอดนะคะ ก็ทำให้เชื้อจุลินทรีย์ชนิดดีเนี่ยเหลือน้อยลง ก็ล้วนเป็นสาเหตุที่ทำให้ช่องคลอดของเราเกิดความไม่สมดุลทั้งนั้น ซึ่งจริงน้องพลอยหรือกูรูพลอยเนี่ยเคยทำคลิปไปแล้วนะคุณไปย้อนดูได้อาการที่เกิดขึ้นเนี่ยพอเป็นเราก็ต้องรักษากันไปใช่ไหมคะ แต่หลายคนคงกังวลกับการที่จะต้องมาใช้ยา มีคุณถามเรื่องนี้เข้ามาเยอะค่ะ มันก็เลยเอ๊ะลอง search ดูซิว่าจริงๆแล้วผลิตภัณฑ์เขามีอะไรบ้างนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ทำความสะอาดภายนอกเนอะ แต่ว่าหมอก็ไปเจอผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดน้องสาวเนี่ย ซึ่งเป็นแบบ syringe gel สามารถที่จะทำความสะอาดได้ด้วยแล้วก็บำรุงได้ด้วยนะ ปลอดภัยนะคะ ลดการสะสมของเชื้อแบคทีเรียได้ไม่เป็นอันตรายกับน้องสาว ผลิตภัณฑ์ที่ว่าคือสูตรนี้นะคะ ISTER Feminine Cleanser Hygienic Syringe Gel นะ เดี๋ยวหมอให้ดูนะคะ ซึ่งข้างในเนี่ยค่ะ เขาก็จะอยู่ในลักษณะแบบฟอยล์แบบนี้ ถ้าเราแกะเนี่ยเราก็จะเห็นเป็นลักษณะแบบ syringe แบบนี้นะคะ ซึ่งตัวเจลเนี่ยก็จะอยู่ข้างใน syringe นี่แหละ เท่าที่หมอลองใช้หมอว่าจุดเด่นของสูตรเนี่ยเขามีอยู่ 5 ข้อด้วยกัน อย่างแรกเลยคือช่วยลดการสะสมของเชื้อแบคทีเรีย ด้วยสารที่มีชื่อว่า ethylhexylglycerin นะคะ หรือจะเรียกว่า SC10 ก็ได้นะคุณ ก็ได้จากประเทศเยอรมันนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วอาการคันเนี่ยจะไม่ได้เกิดแค่จากเชื้อแบคทีเรียนะคะ สาเหตุส่วนใหญ่ก็เกิดมาจากเชื้อราด้วย คือเขามีรายงานนะคะว่า ethylhexylglycerin เนี่ยสามารถให้ความชุ่มชื้นกับผิวได้สูง และที่สำคัญนะคะมีการทดสอบฤทธิ์ในการต้านเชื้อทางเครื่องสำอางเนี่ยพบว่า ethylhexylglycerin มีความสามารถในการไปทำลายเชื้อทำให้หยุดการเจริญเติบโต สามารถต้านเชื้อได้หลายชนิด อย่างเช่น Aspergillus niger Staphylococcus aureus Pseudomonas aeruginosa Escherichia coli แล้วก็ Candida albicans นะคะ ซึ่งก็ล้วนเป็นเชื้อที่ทำให้เกิดอาการคัน แล้วก็ตกขาวผิดปกติในผู้หญิงทั้งนั้นเลยเนาะ จุดเด่นข้อที่ 2 ก็คือว่าเขามาช่วยปรับ pH balance ให้กับช่องคลอดของเราด้วยนะคุณ ปกติแล้วค่ะ ช่องคลอดของเราจะมีแบคทีเรียชนิดดีอยู่นะ ที่เรารู้จักกันในชื่อแลคโตบาซิไลนั่นแหละ เขาก็จะมาสร้างสภาวะกรดแลคติกขึ้นนะ เพื่อให้ช่องคลอดของเราเนี่ยอยู่ในสภาวะที่สมดุล เหมาะกับการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรียชนิดดีนะคะ และอีกอย่างเนี่ยก็เพื่อเป็นการควบคุมไม่ให้เชื้อชนิดที่ไม่ดี หรือเชื้อก่อโรคเนี่ยเพิ่มจำนวนขึ้นนั่นเอง พอช่องคลอดของเราเสียสมดุล pH เปลี่ยนเนี่ยค่ะก็จะเกิดโรคต่างๆได้ง่ายขึ้น สูตรนี้ค่ะเขาก็เลยใส่โซเดียมแลคเตตแล้วก็โซเดียมกลูโคเนตซึ่งนอกจากจะให้ความชุ่มชื้นภายในช่องคลอดแล้วเนาะยังมีฤทธิ์เป็น antimicrobial นะคะก็คือควบคุมการเจริญเติบโตของพวกเชื้อแบคทีเรียเชื้อจุลินทรีย์ต่างๆ ก็จะทำให้แลคโตบาซิลัสเนี่ยกลับมาเติบโตได้ แล้วก็จะมาช่วยสร้างกรดแลคติกก็คือสร้างสภาวะความเป็นกรดเนี่ยให้ช่องคลอดสมดุลได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ จริงๆเขาก็มีงานวิจัยนะคุณที่เกี่ยวกับการทำให้สภาวะช่องคลอดสมดุลนะช่วยให้ช่องคลอดมี pH อยู่ที่ 3.5 ถึง 4.5 ก็เป็นกรดอ่อนๆเนาะคุณซึ่งเชื้อราเชื้อแบคทีเรียชนิดที่ไม่ดีชนิดที่เป็นเชื้อก่อโรคจะเจริญเติบโตในสภาวะแบบนี้ไม่ได้นะข้อ 3 นะคะเขาใส่สารชำระล้างที่มีความอ่อนโยนอย่างที่คุณรู้ว่าช่องคลอดของเราเนี่ยระคายเคืองได้ง่ายนะคะสูตรนี้เขาใช้ T-cocoyl glutamate นะคะจากญี่ปุ่น ซึ่งสารเนี่ยค่ะมักจะใช้ในผลิตภัณฑ์สำหรับเด็กนะเพราะว่าค่อนข้างมีความอ่อนโยนสูง มีสรรพคุณมาช่วยความชุ่มชื้นนะคะมี Aloe barbadensis extract นะหรือสารสกัดจากว่านหางจระเข้มาช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นอีกแรงนึงแล้วก็มาช่วยลดการอักเสบระคายเคืองของช่องคลอดได้ด้วย ข้อ 4 ค่ะเขาไม่มีสารตกค้างนะคุณสูตรนี้เขาใช้สารสกัดจากหญ้ารีแพร์เป็นสมุนไพรในผู้หญิงซึ่งได้รับความนิยมมากเลยในปัจจุบันนะคะก็มีสรรพคุณมาช่วยกระชับช่องคลอดได้ด้วย ข้อ 5 ข้อนี้ก็สำคัญเหมือนกันเขาผ่าน gynecologist test นะคะคุณก็ทำให้เรามั่นใจได้ว่ามาใช้กับช่องคลอดแล้วไม่ระคายเคืองเนาะแต่ถ้าใครที่มีปัญหาคันช่องคลอดตกขาวผิดปกติจากพวกเชื้อราเชื้อแบคทีเรียต่างๆเนี่ยค่ะแล้วมีอาการช่องคลอดแห้งด้วยหมอจะแนะนำเป็นสูตรนี้ ISTER Feminine Cleanser Aloe Gel นะคะ คือส่วนประกอบของสูตรนี้ก็จะเหมือนกับสูตรแรกเลย แต่ว่าจะต่างกันตรงที่สูตรนี้ใส่ว่านหางจระเข้เนี่ยมาถึง 2 เท่า แล้วก็ยังมี squalene ซึ่งเป็นน้ำมันจากธรรมชาติเนี่ยมาช่วยเติมความชุ่มชื้นแล้วก็มาฆ่าเชื้อแบคทีเรียอ่อนได้ด้วย 1 กล่องเนี่ยเขาจะมี 3 ชิ้นที่อยู่ในถุงที่เป็นฟอยล์แบบนี้นะคะคุณ ซึ่งถ้าฉีกฟอยล์เนี่ยเราก็จะเจอว่าเป็น syringe แบบนี้นะ ตัวเจลก็จะอยู่ใน syringe นี้แหละนะคะ เวลาที่ใช้เนี่ยเราก็ต้องดึงจุกออก เดี๋ยวมากดให้ดูนิดนึง เนี่ยค่ะตัวเจลเขาก็จะใสไม่มีสีไม่มีกลิ่นนะคะตัววัสดุของ syringe เองเนี่ยค่ะเขาก็จะเป็นผิวเรียบลื่นนะคุณเวลาที่สอดเข้าไปในช่องคลอดเนี่ยค่ะไม่เจ็บนะคือหมองใช้ไปกล่องนึงแล้วกล่องนึงเขามี3ชิ้นใช่ไหมคะใช้ง่ายไม่เจ็บอย่างที่บอกนะอาการระคายเคืองคันยุบยิบหลังการใช้ก็ไม่มีคือหลังจากที่สอดเข้าไปในช่องคลอดเนี่ยค่ะเราก็กดเจลให้ออกมาอยู่ในช่องคลอดประมาณ 10-15 นาทีใช้สัปดาห์ละ 1-3 ครั้งหลังใช้ทุกครั้งหมองจะใช้ผ้าอนามัยอะค่ะรองไว้นะคะคุณป้องกันไม่ให้เลอะนะบางทีก็จะมีน้ำตัวเจลนี่แหละค่ะที่ไหลออกมาได้คนที่มีอาการคันตกขาวเยอะตกขาวผิดปกติเนี่ยค่ะสามารถใช้ได้เลยแต่แนะนำว่าควรงดในช่วงที่มีประจำเดือนนะคะคือให้ประจำเดือนหมดก่อนนะแล้วค่อยมาใช้ส่วนใครที่ใช้หลังจากที่มีกิจกรรมทางเพศกับแฟนกับสามีอย่างเงี้ยค่ะก็ควรเว้นห่างจากกิจกรรมนั้นสัก10 นาทีเนาะทั้ง2สูตรเลยนะคะคุณ1กล่องเนี่ยเขาราคา 690 บาทค่ะ แต่ว่าช่วงที่หม่องซื้อเนี่ยเขามีโปรโมชั่นลดเหลือ 490 บาทเป็น1แถม1นะคะ คุณที่สนใจนะก็หาซื้อได้ทาง LINE ทาง Facebook หรือจะโทรก็ได้ เดี๋ยวหม่องใส่ช่องทางการติดต่อไว้ในแคปชั่นให้ ทั้ง2สูตรก็เลือกใช้ตามความเหมาะสมได้เลยผลิตภัณฑ์สำหรับทำความสะอาดจุดซ่อนเร้นหมองว่าสูตรนี้เป็นอะไรที่น่าสนใจนะคะ เพราะว่าสรรพคุณหลายๆอย่างคล้ายกับยาสอด แต่อยู่ในรูปแบบ syringe เจลนะทำให้เข้าไปได้ตรงจุดแล้วเป็นแบบเจลเนี่ยก็ล้างออกได้นะคะ ไม่ต้องกังวลว่าจะเป็นแบบเม็ดยาละลายไม่หมด หรือว่ามีตะกอนติดอยู่เหลืออยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะสำหรับคุณที่มีปัญหาช่องคลอดอักเสบตกขาวผิดปกติตกขาวมีกลิ่นหรือว่าคัน อย่าลืมมาเม้าท์มอยกันนะและถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ยายหม่องก็ฝากกด subscribe ไลค์แล้วก็แชร์ให้กับคนที่คุณรักฝากติดตามข้อมูลสุขภาพความงามตามหลักการแพทย์ได้ที่ช่องกูรูเช็ควันนี้กูรูยาหม่องไปแล้วนะคะ